โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ที่มีแมปที่ชื่อว่า Poop and Loot a Brainrot นะครับ น่าจะให้เราขุดนะเพื่อหา Brainrot อย่างกับเพื่อน ดูโอ้ยดูบ้านเพื่อนฝั่งนู้นครับ มีตัวที่เป็น Brainrot เยอะมากๆเลย เราจะต้องขุดใช่ไหมกดตัว E อ่ะลองกดตัว E ก่อน แล้วก็ทำการคลิก อ๋อ มันให้เราขุดแบบนี้
Boneca Ambalabu.
อ่ะแล้วผมได้ตัวอะไรอ่ะ เป็นตัวอ่าโบเนกาแอบบาแอบบาลาบูโอเค ผมได้เป็นเจ้าตัวนี้เป็นตัวเล็กมากๆเลยนะครับ ถ้าเรากดตัว E เพื่อดูคอลเลกชันใช่ไหมเอามันขายเลยนี่หว่าอ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ได้ขาย แต่ว่ากลับมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเรากดตัว E อีกครั้งแปลว่าวางใช่ไหมอ๋อนี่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 อ่าโอเค กลับไปวางก่อน แล้วก็ทำเงินให้เราได้หนึ่งบาทต่อวินาทีอ่ะผมต้องขุดไปเรื่อยๆก่อน ผมจะขุดได้ตัวอะไรเนี่ยขุดไปครับคลิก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 
La vaca Saturn Saturnita.
อุ้ยผมได้ <laughs> ผมได้เป็นตัวอะไรอ่ะฮะโลวาคาซัตูนเออฮะผมได้เป็นเจ้าบัวอวกาศไหมครับอ่าอุ้ยอ๋อมันมันมีมันมีแบบซื้อได้ด้วย อ๋อ เป็นการอัปเกรด ผมอัปเกรดห้าสิบหรอห้าร้อย lucky อ่าฮะ แล้วลองร้านนี้อ่ะร้านนี้ อ๋อ เป็นการขาย sell โอเค งั้นผมเอา lucky มาดีกว่า เผื่อเราจะดวงดีไง โอเค ผมก็ได้อัพ strength มาอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งมานะ โอเค เฮ้ย ผมสามารถวาง Brainrot ได้เยอะเลยเนี่ย
Tung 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 sahur.
โอ้ ผมได้ดุงดุงดุงซาฮูรามาอุ้ยครั้งนี้ขุดยาก ครั้งนี้ขุดยาก ผมคิดว่าน่าจะได้ตัวดีแน่นอนโอ้ขุดยากครับ มี auto click ด้วยเหรอ auto click นี่มันต้องใช้ ใช้ Robux หรือเปล่า อืมผม ได้มาละผมได้เป็นคาปูชิโน่มา
Cappuccino assassino.
อยู่ตรงไหนนี่นี่คาปูชิโน่เออมันต้องซื้อ โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขาย ขายชิมเปนซีก่อน วางคาปูชิโน่อ่าไม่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 ผมไม่เอา ผมไม่เอา ผมไม่เอาครับ ไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอา ผมมีตัวดีแล้ว นี่นี่เป็นระดับ epic นะคาปูชิโน่แอสซิโนทำเงินให้เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวินาที ตัวนี้อ่ะ โอ้ ตัวนี้ทำได้เยอะกว่าเป็นระดับ legendary อ่ะ ครั้งนี้ขุดยากอีกนิดหน่อย
Chimpanzini bananini.
อ่า ได้ตัวโตมากขึ้น หนึ่งพัน กิโลกรัมทำเงินให้เราเท่าไหร่ สิบหก บาทต่อวินาที โอเค ผมไปขายดีกว่า sell ก่อน sell อ่า sell all เลย sell ทั้งหมด แล้วก็อัพโชคลาภมาดีไหม อัพโชคลาภมาก่อน lucky สี่พันอือฮึมา ครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ตัวดีเพิ่มมากขึ้น อุ้ยอุ้ยสีเหลืองสี เหลือง
Udin din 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 dun.
อุ้ย ผมได้เป็นตัวโกของตัวดินดินดันเนี่ย เป็นระดับ rare ครับ แต่ว่าติดสถานะโกทำเงินให้เรา สามสิบเอ็ด บาทต่อวินาที ตัวระดับสีทองแฮะ
Boneca Ambalabu.
ไม่เอาขุดใหม่ ผมจะต้องหาตัวที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ก่อน
Burbaloni loli loli.
ตัวที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ก็คือตัว
Udin din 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 dun.
Legendary นะครับ Legendary ตรงนี้ ทำเงินให้เรา หกสิบแปด บาทต่อ วินาทีเหรอ
Liri lila rila.
เรราริรา
Udin din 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 dun.
โอ้โอดินดินดินมาอีกแล้ว
Crocodilo.
อ่ะ เอาตัวอยู่ตรงไหน ตัวดินดินดินของเราอยู่ตรงไหนอ่ะนี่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 วางไป ให้เงินให้เราเท่าไหร่ ยี่สิบหก บาทต่อวินาที อุ้ย ตัวใส่ลุง
Liri lila rila.
ติดสถานะใส่ลุง ยี่สิบหก บาท ยี่สิบสอง บาท เอ่อ เอา เอา นี่นี่เอาสามบาทต่อวินาทีออกก่อน แล้วก็เอาตัวสายลุงมา เออฮะ รีรารี รา
Er er patapim.
ทำเงินให้เราเท่าไหร่ สามสิบ บาทต่อวินาที ไม่เอา
Ballerino cappuccino.
อันนี้ครับปูชิโน่ครับ ทำเงินให้เราเท่าไหร่เนี่ย มัน มันดูไม่ได้อะทำเงินให้เราเท่าไหร่ เราต้องวางก่อนมันถึงจะเห็นนะ อ่ะสิบหก บาทต่อวินาทีออกก่อน เดี๋ยวเท่าไหร่ อ่าฮะ หกสิบสาม บาทต่อวินาที
Trippi troppi.
ชิปปิโทปรีไม่เอา
Scimpanzini bananini.
ชิมเปนซีก็ไม่เอา
Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
มันไม่มีบอกให้หรอว่า เราจะต้องสุ่มได้ตัวไหน
Coco Fanto Elefanto.
เราต้องขุดไปเรื่อยๆแบบ นี้เหรอเรราเรรา
Frigo Camelo. Bombini Gussini. Frigo Camelo.
วิ วิเดี๋ยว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  ผมได้ตัว
Ballerino Cappuccino.
นี่วาง สามสิบหก บาทได้เท่าไหร่อุ้ยสองร้อยกว่าเลยเหรอ อุ้ยเพื่อนเอาปลาฉลามมาโชว์ผมทำไมเนี่ย โอเค
Trippi troppi.
ทิปิโทปี อืม
Bombini Gussini.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมได้ตัวตัวเหมือนเดิมครับ นี่ บอมบินี เป็นตัวที่ใหญ่มากกว่าเดิม หนึ่งพัน กว่ากิโลกรัมนะครับ วางไป นี่ ตัวใหญ่กว่าเดิม มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ทำเงินให้เรา หนึ่งพันห้าร้อย กว่านะครับ ต่อวินาที แล้วก็ตัวเล็กทำเงินไปที่ สองร้อยเก้า บาทต่อวินาที
Ballerino Cappuccino.
บาเรเรคาปูชิโน
Tralalero tralala.
อุ้ยผมได้ทอร์เรโทราล่าแล้ว แต่ว่าเป็นตัวเล็กครับ ขุดยาก ขุดยาก อันนี้ขุดยาก ตัวใหญ่ไหม
Udin din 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 dun.
โอ้โหอูดินดินดิน ตัวใหญ่มาก งั้นผมเอาตัวนี้ออก ยี่สิบหก บาทต่อวินาที เอาออกมาเลย ไหน ตัวไหน โอ้ดินดินดิน นี่นี่นี่ห้าพันเลย โอ้ย ห้าพันสาม มา แล้วก็วาง โอ้ ตัวใหญ่มากๆ ทำเงินให้เรา หนึ่งร้อยสาม บาทต่อวินาที <laughs> ตัวอย่างใหญ่แต่ทำเงินโคตรน้อย
Tralalero tralala.
วิทาราเรทาราร่า เราได้มาแล้ว อยู่ตรงไหน ทาเรทาร่า อืม นี่ ทาเรทาร่า งั้นเราเอาตัวไหนออก หกสิบแปด บาทต่อวินาที สามสิบเก้า บาท เอาตัวนี้ออกครับ ตัวนี้ออก เปลี่ยน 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 อ่ะ เอาทาเรทาร่า สองร้อยแปดสิบ บาทต่อวินาที มาแล้วครับ ปลาฉลามสามขาของเรา
Bombardiro crocodilo.
วิ ผมได้บมบกอะไรสักอย่าง อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เราเจอแล้ว เป็นเครื่องบินจระเข้หัวจระเข้เอาตัวนี้ออก เก็บเงินก่อนแล้วก็สลับเปลี่ยนเอาตัวนี้ เมื่อกี้หกสิบสาม โอ้โห ห้าสิบเจ็ด ได้น้อยกว่าแฮะ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็เปลี่ยนละขี้เกียจเปลี่ยนคืน
Boneca Ambalabu.
<laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนคืน
Tung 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 sahur.
หาตัวใหม่อย่างนั้นก็หาตัวใหม่ไปเรื่อยๆครับอุ้ยอุ้ย ตัวนี้ขุดยาก ตัวนี้ขุดยาก ผมคิดว่าตัวใหญ่แน่นอน โอ้โห เพิ่มทีละนิดเดียวเอง ผมคิดว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่แน่นอน มา
La vaca Saturn.
โอ้ ตัวใหญ่มาก ผมได้ตัวใหญ่ นี่ ลาวากาซุน ตัวหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยกว่า โอ้โห นี่ตัว <laughs> ตัวอย่างใหญ่ โอ้โห มา เปลี่ยน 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 เปลี่ยนตัวไหนดี หกสิบแปด บาทต่อวินาที ห้าสิบเจ็ด บาท อ่า ตัวนี้ออก ตัวนี้ออก เปลี่ยนครับ ปั๊บ โอ้ ตัวอย่างใหญ่ โอ้ ระดับอะไรเนี่ย ระดับ Legendary
Cappuccino.
ทำเงินให้เราเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เรามีระดับสีแดงอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นระดับ Mythical นะครับ เป็นตัว นกเป็ดของเรา ผมว่าได้ตัวที่ โหดแน่นอนแบบนี้ ขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาคลิกแล้วครับ ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดว่าได้ตัวโหดโหดแน่นอน โอ้โหขึ้นยากมาก โอ้โหเขี้ยวตัวตัวใหญ่แน่นอนอ่ะ ไม่งั้นก็ระดับ secret ไม่ mythical นั่นแหละตัวนี้ secret เถอะผมว่า
Trippi troppi.
Secret แล้วไหมล่ะ ทีพิทอปีนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ โอ้เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม ทีพิทอปีตรงนี้ สองหมื่นเก้าพันกับ สามหมื่นกิโลกรัมเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ผมคิดว่าใหญ่แน่นอน โอ้โห กดแทบจะไม่ขึ้น <laughs> ผมคิดว่า ครั้งนี้น่าจะ secret อะ น่าจะ secret แน่ๆอะไม่งั้นก็ตัวที่แบบว่าตัว rare ๆอะ ผมกดแทบจะไม่ขึ้น ต้องมาสู้กับไอตัวคัดที่มันลงเนี่ย โอ้โห แต่ว่ายังยังกดได้อยู่ ได้แน่นอน ถ้าเรามีความพยายามต้องได้ต้องได้แต่กดสองมือเลย กดสองมือ กดมือเดียวไม่พอ กดสองมือครับ กดสองมือ อือเอาอีก เอาอีกเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ อีกสิบ อีกยี่สิบอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กด ย้ำย้ำย้ำไป อีกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ขึ้นยากมาก ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงโอ้ยขอไปตัว secret นะ เอาตัว secret ที่ โอเคเลย อีกสองเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
Scimpanzini bananini.
โอ้โห กดตั้งนาน ชิมแปนซีครับอุ้ยหนึ่งแสนกว่าเลยดูดูหนึ่งแสนห้าพันกว่ากิโลกรัม เป็นลิงชิมแปนซีครับทำเงินให้เราเท่าไหร่เนี่ย ตัวโคตรใหญ่ให้เงินหนึ่งร้อยกว่าบาทเอง โอ้โหคุซากดตั้งนาน โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัว Secret เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกัน ตอนนี้ก็เราก็ต้องไปอัพ strength เยอะๆนะ เพื่อที่เราจะได้ขุดได้แบบได้เร็วๆหน่อย โอเค ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ